คนส่วนมากชอบคิดว่าเบาหวานเนี่ยจะเป็นกับคนอ้วนเท่านั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนผอมเนี่ยก็เป็นเบาหวานได้เหมือนกัน ซึ่งการเป็นเบาหวานอาจจะเกิดขึ้นจากกรรมพันธุ์ และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือพฤติกรรมส่วนตัวที่ละเลยเรื่องการดูแลสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการกินการทำกิจกรรมบางอย่างครับ เริ่มจากการปรับการกินใหม่ครับ แล้วก็ใช้เครื่องตรวจระดับน้ำตาล เพื่อติดตามค่าน้ำตาลอย่างสม่ำเสมอครับ อย่าง Accu-Chek รุ่นไกด์เนี่ยนะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกในการติดตามค่าระดับน้ำตาล ซึ่งรุ่นนี้สามารถตั้งค่าเป้าหมายได้ครับทำให้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญ แล้วก็แอปเขียว mySugr ครับรู้เทรนด์ค่าน้ำตาลปรับพฤติกรรมได้อย่างทันท่วงทีครับแอปเขียว mySugr ที่ช่วยบันทึกข้อมูลระดับน้ำตาลและกิจกรรมต่างๆที่ทำครับ Accu-Chek รุ่นไกด์สามารถเชื่อมข้อมูลกับแอปเขียว mySugr ได้ เพื่อบันทึกค่าระดับน้ำตาล ดูข้อมูลเป็นกราฟได้ ดูการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้น และสามารถประเมินค่าน้ำตาลเฉลี่ยสะสมโดยประมาณได้ด้วยนะครับ เพียงตรวจระดับน้ำตาลวันละ สาม ครั้ง เจ็ด วันติดต่อกันครับ อีกอย่างคือเรื่องการกินแอปเขียว mySugr นะครับสามารถถ่ายรูปอาหารที่กินในแต่ละวันได้ทำให้จำได้ว่าอาหารชนิดไหนครับที่ทำให้น้ำตาลสูงขึ้น เพื่อจะได้ปรับปริมาณการทานได้ที่สำคัญยังมีกิจกรรมให้เล่นอีกครับ ข้อมูลทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นค่าระดับน้ำตาล การทานอาหารจะถูกบันทึกลงในแอปเขียว mySugr สะดวกมากครับ การตรวจระดับน้ำตาลด้วยตัวเองนะครับจะทำให้เรารู้เทรนด์ค่าน้ำตาล ติดตามค่าน้ำตาลได้ รวมถึงควบคุมได้ว่าควรทานอะไรได้ในปริมาณที่เท่าไหร่ทำให้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น และมีความสุขกับสิ่งรอบตัวได้มากขึ้นครับ หากมีข้อสงสัยในการใช้งานสามารถติดต่อได้ที่ call center ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง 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 ดับเบิลยู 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 ดอท แอคคู เช็ค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ไลน์ แอท ไซน์ แอคคู เช็ค underscore ที เอช